พี่น้องใส่พริก เวลากินจะได้อื้อหือมาดิพี่น้องอันนี้ก็ มาทำส้มปลาค้อพี่น้องนี่ อันนี้เราเราเอาหนังเอา เกล็ดออกหมดออกหมดแล้วพี่น้องเอาแต่เนื้ออย่างเดียวหนังเอา เอาก้างเอาอะไรออกหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ จะมาฟักพี่น้องฟักให้มันมุนแล้วก็ ตำอีกรอบหนึ่ง อ่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ อันเอาน้ำออก ฟักพี่น้อง มา ฟักแล้วก็ไปตำอีก ซูมใกล้ๆแล้วก็ซูมเนื้อปลาใกล้ๆเนาะ นี่พี่น้องเขาก็จะฟัก ฟักให้มันแรก แล้วก็ไปตำอีกรอบหนึ่ง นะพี่น้องติดตาม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ มารับชมกันนะพี่น้อง ติดตามชมตอนต่อไป เอาพี่น้องตอนนี้เราก็ฟักแรกได้ละ เอา ทำนี่นะพี่น้องฟักแรกแล้วก็เอาที่ไปตำต่ออีกทีหนึ่ง โอ้พี่น้อง เนื้อเริ่มเหนียวเริ่มแน่นแล้วพี่น้อง ปลาค้อสดๆส้มปลาค้อหรือว่าส้มปลาซ่อนนะพี่น้องนะ อ่าใส่ลงไปนี่ซูมใกล้ๆให้พี่น้องมอง นี่พี่น้องเนื้อปลา ไปพี่น้องเราไปตำต่อวันนี้ ติดตามชมตำต่อพี่น้องวันนี้ไป พี่น้องเรามาตำกระเทียมก่อนเลย หลังจากเราฟักแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องตำกระเทียมแล้วก็เราก็จะตำปลานะ คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ตอบกันละ ตำกระเทียมเสร็จแล้วเราก็เติมด้วยผงรสสักหน่อยพี่น้อง เติมเข้าไปในนี้เลยแล้วก็ ใส่เกลือ สักนิดนึงพี่น้องเพราะว่าเขาใส่ไปก้อนหน้านี้แหละ นี่พี่น้องกระเทียมแรกเรียบร้อยแล้วเราตามด้วย ใส่ปลาลงไปพี่น้อง ตำใส่กับกระเทียมเลยใส่ลงไปปึ๊บ โอ้ติดมือ แล้วก็ตำพี่น้องเนี่ย ตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังตำให้มันแหลกแล้วก็ เราก็จะไปห่อตองกล้วยพี่น้องตองกล้วยเราก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรื่อยๆพี่น้องว่ามันจะออกมาหน้าตาแบบใดหลังจากการห่อเสร็จแล้วนะพี่น้องนะเอ้า ต่อไปก่อน มาพี่น้องทีนี้ตำแรกแล้วพี่น้อง มา มาเอามาใกล้ๆพี่ พี่น้องมาใกล้ๆตำแรกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนี่ย เราก็จะตักใส่ กระมังหรือว่าถาดไปพร้อมห่อแล้วพี่น้องโอ้ยกลิ่นหอมกระเทียมตัวๆเลย ส้มปลาค้อด้วยพี่น้องเด้อ สูตรไข่สูตรมันนะพี่น้องเนาะ พี่น้องบ้าง นี่พี่น้องอุ้ยหอมกระเทียมครับว่า หอมหอมพี่น้อง เนื้อ เละๆเลยพี่น้อง ไปพี่น้องไปชมตอนต่อไปใน ตอนห่อพี่น้องมาชมตอนห่อกันไหมไป พี่น้องหลังจากเราตำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ พร้อมห่อตองกล้วยพี่น้องเราเตรียมตองกล้วยเรียบร้อยแล้ว เอาห่อใหญ่ๆเลยพี่น้องเนาะ เราทำกินเองห่อใหญ่ๆรส เอาแบบห่อเดียว กินอิ่มรสพี่น้อง มาเอาห่อกันเลยพี่น้อง ตองเขาก็จะห่อ สักสองสั้นพี่น้อง ก็ห่อบ่ค่อยคล่องไปเลยเพราะว่า มือใหม่ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยพี่น้อง ห่องามห่อบ่งามเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเราไม่ได้ห่อขาย ห่อกินเอง ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้งามนะพี่น้องอ่าเจ็ดหนึ่งห่อ นี่ได้ห่อหนึ่งแล้วเนี่ย อ่ะเอาไปห่อที่สองเลยพี่น้อง ห่อที่สองห่อที่สาม ใส่หลายก็ใส่หลายพี่น้องก็ได้น้อยใส่น้อยโอ้เด็กดึงดึกดึงดึงดึกเลย หอมเนี่ย โอ้ห่อหันลืม ลืมพี่น้อง นี่ ตามด้วยพริก ตอนกินจะได้แบบ กัดพริกเข้าไปนำ จะแซ่บ นี่พี่น้อง นี่ ตากล้องจะเพิ่งไปไหนตากล้องนะ ดูให้หน่อยนะ นี่พี่น้อง ห่อที่สอง เอารอดแบบเส้นเดียวเลยนะพี่น้องนะ จะได้ไม่เปลืองยาง ไปพี่น้องข้อที่สามไป อย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องครับ ต้องใหม่ๆ กำลังเริ่ม เก็บพี่น้อง อย่าลืมเข้ามากดไลค์กด ติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้อง นี่แหละคอนคอนเทนต์ก็นี่แหละ อยู่สู้กิน กินข้าวน้ำแรงไงทำกับข้าวอย่างที่เลยพี่น้อง เพราะว่าซ่องเรา คนที่สามพี่น้องคนที่สี่บาทนี่ ห่อใหญ่ห่อน้อยกับว่ากันนะพี่น้องนะ ห่อพี่น้อง แต่พ่อแต่แม่พาทำก็ทำตามพ่อตามแม่พี่น้องอยากกินก็ทำกินเอง ไม่ยากผู้ใด ปกติถ้าเพิ่นห่อขายเพิ่นน่าจะใส่นี่ประมาณสักสิบซันนี่ <laughs> ต่อ นี่เราทำกินเองพี่น้องทำง่ายๆมาก เอา เอาอีซี่เลยพี่น้องรับชมนะพี่น้องว่าจะได้ออกมารอบนี้จะได้ กี่ห่อ ตามชมมานะพี่น้องตามชมมาให้จบ ว่าจะได้จักห่อพี่น้อง
ไปขี้ก่อน นี่
อ่าเยอะพอก็จะขึ้นมาเขาก็จะพอได้สี่ห่อแล้วครับ มาพี่น้อง นี่เราก็เดินมาเหอะ ใครที่แล้วแล้วพี่น้องนี่ประมาณ ห่อสองห่อพี่น้อง มาลุ้นกันว่าจะได้สักห่อ ขาดไม่ได้ก็คือไส้นี่เลยพี่น้องใส่พริก เวลากินจะได้อื้อหือ ออกเผ็ดๆสักหน่อย ทานไปในมื้ออื่นก็น่าจะกินได้เลยพี่น้องสำหรับคนมองมัก อาหารไปใดมองมัก ส้มไปใด มื้ออื่นน่าจะพอดีกิน พี่น้อง ส้มปลาคอมันเป็นง่าย ส้มปลาคอปลาโดเนาะ ปลากายต้มจริงๆมันก็ทำได้ทุกปลาเลยพี่น้องแต่ คนส่วนมากจะเน้น ปลากาย ปลาสะโด มาพี่น้องน่าจะห่อสุดท้ายแล้ว ห่อสุดท้ายนั้น เอาใหญ่หน่อย นี่เอาพอๆกันนะ ห่อสุดท้ายจะใหญ่หน่อยครับ เอา แถมให้พี่น้อง แถมสองเม็ดเลยอันเนี้ย เป็นกับแก้มอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ห่อสุดท้าย ยางก็พอดีเลยโอ้โหเหมือนนับเหมือนนับมาตองก็พอดี ปลาก็พอดีพี่น้อง อืม โอ้โหนี่ครับสามชั้นเลย อ่ะเดี๋ยวให้เป็นหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพี่น้องได้เก้าห่อโอ้ยพี่น้อง เอาพี่น้องวันนี้กับห่อส้มกับเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยพี่น้องกดติดตามคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไร ห่อส้มปลาค้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องสบายดี